สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับผมจะพามาดูที่ดินใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยวเปรียบเสมือนเป็นหัวใจของเขาใหญ่เลยก็ว่าได้ เนื่องจากว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เพียง สี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ต้องบอกว่าเป็นใจกลางเปรียบเสมือนเป็นหัวใจหลักของเขาใหญ่เลยทีเดียวครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ด้านหน้าติดถนนธนรัชต์ด้วยนะครับ ติดหน้ากว้างเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมตร ด้านหลังติดคลองเป็นคลองลำตะคอง กว้างถึง สามร้อยแปดสิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับ เป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่โฉนดครุฑแดง บนเนื้อที่ สามสิบสอง ไร่ ราคาเจ้าของขายอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทครับ เฉลี่ยเนี่ยตกไร่ละ หกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โดยราคาประเมินของกรมที่ดินในปัจจุบันนะครับ ที่ดินที่ติดถนนธนรัชต์แบบนี้นะครับ บนเขาใหญ่เนี่ยจะอยู่ตกที่ไร่ละ ห้าล้านสองแสน บาท แต่แปลงนี้เนี่ยติดน้ำถึง สามร้อยแปดสิบ เมตรเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปชมกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะพามาดูที่ดินครับ ในโซนเขาใหญ่นะครับ ติดถนนธนรัชต์เลยนะครับ เส้นเมนหลักที่จะขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับผมอยู่ในตำบลหมู่สีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ ที่ดินแปลงนี้ครับเอกสารสิทธิ์นสสี่โฉนดครุฑแดงด้านหลังที่เห็นนะครับวิวเขาใหญ่ และด้านหลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าติดคลองด้วย ด้านหน้าติดถนนธนรัชต์นะครับ บนเนื้อที่ สามสิบสอง ไร่ครับ ราคาเดิมนะครับเจ้าของขายที่ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท ปัจจุบันครับปรับลดลงมาครับเหลือที่ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ราคาโดยเส้นริมถนนเนี่ยราคาแปลงที่ดินที่ติดถนนธนรัชต์เมนหลักนะครับทางขึ้นเขาใหญ่ปัจจุบันนะครับ ปรับ ขึ้นมานะครับราคาประเมินของกรมที่ดินเนี่ยปรับขึ้นมานะครับอยู่ที่ ห้าล้านสองแสน บาท หากคิดราคาประเมินมูลค่าแปลงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ต้องบอกว่าแก็บส่วนต่างเนี่ยไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าที่ดินเขาใหญ่เนี่ยหลาย ๆ ท่านก็คงทราบดีแล้วนะครับว่าราคาเนี่ยขยับขึ้นทุกปีนะครับหกล้าน เจ็ดล้าน แปดล้าน เก้าล้าน ยิ่งแปลงเล็กๆเนี่ยยิ่งแพงนะครับผมและติดน้ำเนี่ยหายากมากๆ แต่ที่ดินแปลงนี้ครับด้านหลังติดคลองครับคลองลำตะคอง ต้องบอกเลยว่าด้านหน้าติดถนนธนรัชต์ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับด้านหลังติดคลองและวิวเขาใหญ่นะครับขนาดเนื้อที่เนี่ยสามสิบสอง ไร่นะครับ พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับราคานี้สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดประมาณ สิบเจ็ด หลัง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแผ่นกล้องนะครับด้านหน้าให้ดูนะครับโซนที่ติดถนนก่อนนะครับด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนนะครับที่ติดถนนนะครับธนรัชต์นะครับ เป็นเส้นเมนหลักนะครับที่จะขึ้นทางเขาใหญ่นะฮะ ด้านนี้นะครับจะเป็นในส่วนของทางเข้านะครับ โซนนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของถนนทางเข้านะครับ ด้านหน้าติดถนนครับ สาธารณะ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ บริเวณแปลงที่ดินนะครับจะติดถนนหลักนะครับ เส้นถนนเขาใหญ่นะครับธนรัตน์นะครับ ตรงนี้จะติดนะครับหน้าถนนสาธารณะนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ ตรงนี้นะฮะ ยี่สิบสี่ เมตรนะครับ เป็นเส้นหลักเลยนะครับ ของเขาใหญ่เลยนะฮะ บรรยากาศดีครับ ร่มรื่นครับ ก็ต้องบอกเลยว่าที่ดินเนี่ยเหมาะสำหรับทำธุรกิจนะครับ จัดสรรโครงการนะครับ บ้านนะครับ วิวเขานะครับ ติดน้ำนะครับ ทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างเหมาะนะครับ หรือทำธุรกิจเป็นโรงแรมรีสอร์ทที่พักเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ มีสิ่งปลูกสร้างนะครับ ทั้งหมด สิบเจ็ด หลังนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพโดรนให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปถ่ายบรรยากาศภายในแปลงให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ช่วงเวลาที่มาถ่ายเนี่ยนะครับ จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดโมง เจ็ดโมงยี่สิบนะครับ ก็ยังพอมีไอหมอกให้เห็นอยู่นะครับตรงนี้ ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ ภาพมุมสูงภาพโดรนกันก่อนเลยครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง ที่ดินสวยวิวเขาใหญ่แบบนี้อยู่บนถนนเมนหลักถนนธนรัตน์ด้านหลังติดคลองคลองลำตะคองยาวถึง สามร้อยแปดสิบ เมตรเลยทีเดียว บนเนื้อที่ สามสิบสอง ไร่ เป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่โฉนดครุฑแดง ต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับที่ดินแปลงนี้ไม่ว่าเราอยู่ส่วนไหน ก็จะเห็นวิวเขาแทบจะ สามร้อยหกสิบ องศา อยู่ท่ามกลางครับ อ้อมกอดของขุนเขาครับ ในช่วงที่เวลาฝนตกเราจะเห็นไอหมอกเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินแปลงนี้ค่อนข้างเหมาะเลยนะครับสำหรับคนที่กำลังต้องการพื้นที่ที่จะทำจัดสรรรีสอร์ทโรงแรมพูลวิลล่าหรือที่พักต่างๆ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยว ใกล้กับทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เปรียบเสมือนเนี่ยอยู่จุดไข่แดงจุดกึ่งกลางของที่ดินโซนเขาใหญ่เลยทีเดียวนะครับเข้าจากถนนหลักเส้นมิตรภาพเพียง สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม หก ที่จะเปิดให้บริการในช่วงสิ้นปีหน้า ลงที่ปากช่องเขาใหญ่ระยะทางเพียง สิบเจ็ด กิโลเมตร การเดินทางก็สะดวกมากๆเลยนะครับ อยู่ใจกลางชุมชนครับ เส้นหลักถนนเมนหลักเลยนะครับ เส้นถนนธนรัตน์เลยจากแปลงที่ดินไปอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะเป็นทางโค้งที่จะขึ้นไปทางด่านเขาใหญ่นะครับ ก็จะมีตลาดสดนะครับ โลตัส เซเว่นนะครับ แล้วก็ร้านค้าชุมชนอีกมากมายเลยทีเดียว จากภาพมุมสูงนะครับ ก็เดี๋ยวจะตีขอบเขตของแปลงที่ดินผืนนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็จะพาไปชมในช่วงท้ายแปลงนะครับ ที่ติดกับคลองของลำตะคองตรงนี้ ด้านหน้านะครับติดถนนธนรัชต์ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็ยาวลึกเข้าไปครับจนสุดถึงคลองลำตะคองเลยนะครับ แล้วก็ถัดจากคลองขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนภูเขานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเขาใหญ่นั่นเองนะครับ ที่เห็นตามภาพเลย เดี๋ยวจะพาไปชมครับโซนด้านหลังนะครับที่ติดคลองลำตะคองเนี่ยยาวถึงประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยแปดสิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับ สิ่งปลูกสร้างในแปลงนะครับมีทั้งหมด สิบเจ็ด หลังนะครับ โดยจะมีหอนอนใหญ่นะครับ แล้วก็โรงเรือนอเนกประสงค์เนี่ยใหญ่ๆเนี่ยสองโรงเรือนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของห้องพัก ห้องพักรวมเนี่ยอีกประมาณ สิบ กว่าห้องเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแปลงผลไม้มีทั้งมะม่วงนะครับ มังคุด ทุเรียนนะครับ แล้วก็ผลไม้อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ ล้อมรอบไปด้วยคลองลำตะคองเลยนะครับ แล้วก็จะมีส่วนในที่เป็นของบริเวณที่งอกเนี่ยที่ติดกับในส่วนของหมุดโฉนดด้านบนด้วยนะครับ บริเวณริมน้ำ ช่วงที่ไปถ่ายทำเนี่ยจะเป็นในช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำเนี่ยก็อาจจะขุ่นนิดนึงนะครับ ส่วนคลองเส้นนี้นะครับ เป็นคลองลำตะคองเนี่ยตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีน้ำไหลตลอดปีนะครับ ไหลลงมาจากทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่เองครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แปลงที่ดินเนี่ยเหมาะสำหรับนะครับทำบ้านจัดสรรกับรีสอร์ทโรงแรมพูลวิลล่าที่พัก เพราะว่าอยู่ใจกลางโซนแหล่งท่องเที่ยว ใกล้กับทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ แปลงที่ดินครับมีเนื้อที่ สามสิบสอง ไร่ เป็นเอกสารสิทธิ์นสสี่โฉนดครุฑแดงนะครับ ราคามูลค่าที่ดินแปลงนี้นะครับ สองร้อยยี่สิบ ล้านบาท ค่าโอนคนละครึ่งนะครับ ไปครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศภายในแปลงครับ ว่าอยู่ในแปลงที่ดินเนี่ยเห็นวิวทิวเขาเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับ แล้วก็บรรยากาศบริเวณท้ายแปลงครับ ที่ติดที่ริมน้ำคลองลำตะคองของเรานั่นเองนะครับ ไปครับ ไปชมกันครับ
บรรยากาศภายในแปลงครับ ช่วงเวลาประมาณสักเจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมงสิบห้านะครับ วิวเขาใหญ่ครับ และด้านหลังติดน้ำด้วยนะครับ เหมาะสำหรับทำธุรกิจครับ โรงแรมที่พักครับ หรือบ้านจัดสรรนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยครับ สมกับที่อยู่ในโซนเขาใหญ่นั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะพาเดินไปถึงโซนด้านหลังเลยนะครับ ที่ติดน้ำนะครับ แล้วก็เห็นวิวเขานะครับ จะขึ้นภาพโดรนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับบรรยากาศดีมากๆครับ โซนนี้ครับด้านหลังเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของ ไม้ผลทั้งหมดเลยนะฮะ ยิ่งเข้ามาลึกด้านในครับก็ต้องบอกเลยว่ายิ่งสวยเลยฮะ เป็นสวนผลไม้นะครับ แล้วก็ติด วิวเขาใหญ่ ลำไยก็ออกลูกติดผลผลิตแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบ้านพักครับโฮมสเตย์ครับ เฮ้ย นะ ไปครับไปดูกันต่อครับ ไกด์นำทางอ่ะ <laughs> ยิ่งเข้ามายิ่งต้องบอกว่าบรรยากาศยิ่งร่มรื่นนะครับ เนื่องด้วยว่าติดโซนเขาใหญ่นะฮะ บรรยากาศดีมากๆครับผม นี่ครับเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูนะครับ ฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินครับ ก็จะเป็นวิวเขาทิวเขาเหมือนกันนะครับ พูดง่ายเลยว่ามีเขาทั้งหน้าและหลังเลยนะครับและด้านหลังของเราเนี่ยติดคลองลำตะคองด้วย ที่ดินโซนเขาใหญ่ครับที่เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงเนี่ย และติดคลองเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีจำกัดมากๆนะครับแล้วก็ แปลงที่เป็นขนาดเล็กเนี่ยต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยหาแทบไม่ได้แล้วนะครับหรือถ้ามีเนี่ยก็อาจราคาเนี่ยอาจจะไปยืนโซนแปดถึงสิบล้านหรือบางแปลงที่ ปลูกหญ้าจัดสวนวางแปลนแล้วเนี่ย ราคาสูงถึงสิบสองล้านก็มีนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเฉลี่ยตกไร่ละ หกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ทั้งหมดนะครับบนเนื้อที่ สามสิบสอง ไร่พร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ ราคาปัจจุบันเนี่ยที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านบาทนะครับเจ้าของขายสองร้อยยี่สิบล้านบาทนะครับตรงนี้ ปรับลดลงมานะครับจากราคาสองร้อยแปดสิบล้านบาทแล้วนะฮะตรงนี้ ลึกเข้าไปอีกนะครับผมตรงนี้ต้องบอกว่า ยิ่ง อยู่ลึกนะครับ ยิ่งเข้าไปเนี่ยยิ่งพบกับ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ป่า นะฮะ แล้วก็โซนบริเวณริมน้ำนะครับ ก็ต้องบอกว่าโซนริมน้ำเนี่ยอาจจะต้องเคลียร์ริ่งนะครับ อาจจะมีหญ้าวัชพืชขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ ต้นบอนต้นอะไรพวกนี้นะฮะขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบริเวณริมน้ำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนะครับ อาจจะต้องมีการเคลียร์ริ่งปรับภูมิทัศน์นะครับ เพื่อความสวยงามเพิ่มเติม นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ วิวทิวเขาใหญ่ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะฮะ บรรยากาศภายในสวนครับ ฝั่งนู้นก็ติดน้ำนะครับ ฝั่งนู้นนะฮะ บริเวณฝั่งนู้นติดน้ำหมดเลยนะครับ บรรยากาศดีมากๆครับ เส้นนี้ครับติดคลองลำตะคองนะครับ เส้นนี้นะครับติดคลองลำตะคองนะครับผม ทั้งเส้นเลยนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นไปก็จะเป็นในส่วนของวิวเขาใหญ่ตรงนี้นะ ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของวิวเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ติดคลองลำตะคองนะครับตรงนี้ ช่วงที่ฝนไม่ตกน้ำในคลองลำตะคองนี้ก็จะค่อนข้างใสนะครับ อาจจะต้องเคลียร์ริ่งปรับภูมิทัศน์นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ส่วนด้านนี้ถ้ามองขึ้นไปก็ต้องบอกเลยว่าเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ หายากนะครับที่เห็นวิวเขานะครับ แล้วก็ติดน้ำนะครับ แล้วเป็นเอกที่สำคัญเนี่ยแล้วเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ นสสี่ครุฑแดงเนี่ย ต้องบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับ เป็นยังไงบ้างครับที่ดินแปลงนี้ครับ ต้องบอกเลยว่าด้านหน้าติดถนนธนรัชต์ครับ ยี่สิบสี่ เมตรครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครับ นสสี่ครุฑแดงถูกต้องนะครับ แล้วก็อยู่ในตำบลหมู่สี่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ที่ดินแปลงนี้ครับพิเศษตรงที่ว่าด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดคลองลำตะคองครับ ติดคลองเนี่ยต้องบอกว่าล้อมรอบเนี่ยโดยประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยยี่สิบ เมตรเลยนะฮะ แล้วก็เห็นวิวเขาใหญ่แบบนี้ด้วย หากท่านใดสนใจครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สาม เจ็ด เจ็ด แปด แปด นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่ดินที่เหมาะสำหรับทำโซนธุรกิจร้านอาหารนะครับ รีสอร์ท โรงแรมตรงนี้ มีเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ นสสี่ครุฑแดงถูกต้อง หาได้ยากมากๆนะครับ ที่ติดถนน ติดคลอง ติดเขา และถูกต้องด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ